รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
งานก่อสร้างโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงในพื้นที่บ้านแดนเมือง ตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เริ่มดำเนินโครงการมาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยก่อนหน้านี้พบว่าพื้นที่แห่งนี้ประสบปัญหาภัยแล้ง น้ำท่วม น้ำแล้งซ้ำซาก จนเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชน ริมลำห้วยหลวง ทอดยาวกินพื้นที่จังหวัดหนองคายและอุดรธานี กระทบเป็นวงกว้างหลายแสนไร่
รู้สึกดีใจครับ ที่จะเป็นตัวสำคัญของจุดนี้นะครับ ที่จะแก้ไขปัญหาภาพรวม ตั้งหลายอำเภอนะครับ หลายหมู่บ้านครับ เป็นพื้นที่กว้าง ตัวนี้เห็นว่าวิศวกรที่ออกแบบมาว่าจะแก้ไขได้นะครับ ช่วยได้ ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่ได้เห็น บางคนที่สละที่ไร่ที่นาที่เวนคืนนี่ตายตายไปหลายคนแล้วครับ
โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างจังหวัดหนองคาย ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งบประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ระยะเวลา เก้า ปี มีงานก่อสร้างรวม สี่ งานหลัก ได้แก่ งานสถานีสูบน้ำ งานพนังกั้นน้ำ งานอาคารบังคับน้ำ และงานระบบส่งน้ำหากแล้วเสร็จจะสามารถลดพื้นที่น้ำท่วมในเขตจังหวัดหนองคายและอุดรธานีได้กว่า ห้าหมื่นสี่พัน ไร่ เนื่องจากมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ ส่วนในช่วงหน้าแล้งสามารถส่งน้ำให้พื้นที่ชลประทานจากเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่เป็น สามแสน กว่าไร่
เป็นการนะครับ เก็บกักน้ำนะครับเพิ่มศักยภาพในการบริหารจัดการน้ำในพื้นในลำน้ำห้วยหลวงนะครับพร้อมกับช่วยในการระบายน้ำนะครับในช่วงฤดูฝนที่สามารถที่จะลดปัญหาเรื่องน้ำท่วมพื้นที่เดิมถึงจาก เก้าหมื่น นะครับให้เหลือประมาณ สามหมื่น ไร่ได้นะครับพร้อมกับมีการระบบกระจายน้ำในพื้นที่นะครับเพื่อพัฒนาพื้นที่ให้มีการเกษตรที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับมีน้ำที่สมบูรณ์ขึ้นในการบริหารจัดการ
โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยหลวงตอนล่างจะเกิดจากความต้องการของประชาชนในพื้นที่ให้ก่อสร้างอย่างเร่งด่วน เนื่องจากที่ผ่านมาได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งซ้ำซาก เกิดจากพื้นที่ส่วนใหญ่มีสภาพเป็นที่ลุ่มต่ำ เป็นแอ่งกระทะ อยู่ใกล้แม่น้ำโขง ในช่วงฤดูฝน น้ำในแม่น้ำโขงจะสูงกว่าระดับน้ำในลำห้วยหลวง ทำให้มวลน้ำในลำห้วยหลวงไม่สามารถระบายลงสู่แม่น้ำโขงได้ สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่กว่า เก้าหมื่น ไร่ กระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โครงการนี้จึงเป็นความหวังที่จะช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง ในเขตพื้นที่จังหวัดหนองคายและอุดรธานีได้อย่างยั่งยืน ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน